คนนั้นจึงพูดกับนางว่าพวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไมนะครับพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำถ้าพี่น้องสังเกตดีๆมันมีความซ่อนเร้น นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าการเป็นคริสเตียนการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าพระองค์ซ่อนเร้นหลายสิ่งหลายอย่างถ้าสังเกตดีๆทุกสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำตอนเป็นมนุษย์นะครับล้วนแต่เป็นสิ่งซ่อนเร้นลึกลับเอเมนนะครับไม่ใช่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับเราต้องมีการอะไรแสวงหานะครับมีการแสวงหามีการทดลองมีการชิมดูนะครับมีการพิสูจน์มีการเคาะมีการ ขอมีการหานะครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วพระเจ้าจะยกมาตั้งให้เราปึ้งนะครับแล้วเราก็บริโภคพระพรนะครับหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าทำ ตอนที่พระเยซูทรงทรงทรงเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงซ่อนเร้นพระพรหลายสิ่งหลายอย่างไว้ที่ให้จะต้องให้เราต้องแสวงหานะครับพี่น้องต้องต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้แล้วก็แล้วก็เข้าใจว่าการ สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเราต้องแสวงหาจริงๆนะครับ ผมไม่เคยสงสัยพี่น้องที่รักว่าว่าทำไมเวลาเราจะมาโบสถ์เราจะมีเรื่องธุระปะปังยุ่งยากหลายคนไม่ว่างหลายๆคนพูดเรื่องพระเจ้าโอเคเขาฟังเราแต่พอจะชวนมาโบสถ์โอ้มีธุระต้องทำนู่นต้องทำนี่นะครับเราไม่ต้องไปสงสัยเราไม่ต้องไปแปลกใจนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเขาไม่แสวงหาหรือไม่ไม่ค้นคว้าไม่พยายามที่จะทำเขาจะไม่พบนะครับ หน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำก็คืออะไรตื่นแต่เช้าไปที่อุโมงค์ก่อน <laughs> อาเมนไหมนะครับไม่ต้องฉงนสนเท่ว่าไปอุโมงค์แล้วพระเยซูไปไหนอ้าวพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับ สาวกของพระเยซูกว่าจะพบสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมพี่น้องที่รักเดินเห็นใกล้ชิดเห็นการอัศจรรย์เห็นการช่วยเหลือเห็นการรักษาแต่กว่าจะค้นพบสิ่งที่พระเยซูทรงจัดเตรียมไว้ฝ่าจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้ทำอะไรบนโลกใบนี้นะครับก็ก็งงไปหลายตลบเหมือนกันขนาดสาวสาวกนะที่เขาอยู่ใกล้ชิดได้มองได้เห็นได้สัมผัสนะครับเราเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักไม่ง่ายที่เราจะเดินกับพระเจ้านะครับที่เราจะเจอขุมทรัพย์พระเยซูบอกว่ายังไงในมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่สี่สิบสี่นะครับ แผ่นดินสวรรค์เหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ นะครับเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาเมื่อมีผู้พบแล้วก็กลับซ่อนเสียอีกและเพราะความยินดีจึงไปขายทุกอย่างที่เขามีอยู่แล้วไปซื้อที่นานั้นนะครับเจอขุมทรัพย์แล้ว แทนที่จะใช้ขุมทรัพย์นั้นกลับไปซ่อนอีกนะครับหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับรู้จักพระเจ้าแล้วนะครับโอ้โหพระเจ้าดีพระเจ้าดีแต่ก็เอาขุมทรัพย์เอาสิ่งที่พระเจ้าให้เก็บไว้เฉยๆผ่านไปห้าปีก็แล้วสิบปีก็แล้วนะครับยังไม่เอาขุมทรัพย์มาใช้นะครับแต่ถ้าคนที่ฉลาดจะยังไงเมื่อเจอแล้วขายทุกอย่างเลยนะครับ ความยินดีขายทุกสิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็ไปซื้อนานั้นเอาขุมทรัพย์นั้นแล้วก็ขุดขุมทรัพย์นั้นมาเรากำลังอยู่ในขุมทรัพย์ของพระเยซูของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องที่รักแล้วเราก็ต้อง เราหาเจอแล้วเราอย่าเอาไปซ่อนอีกนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้พระเยซูพระเจ้ากำลังบอกกับเราว่า หา ขอแล้วจะได้หาแล้วจะพบเคาะแล้วจะเปิดนะครับพระเยซูเข้าไปนั่งในบ้านนะครับภาพที่พระเยซูเคาะอยู่ที่ประตูนะครับในวิวรณ์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระเจ้าหายตัวได้พระเจ้าจะไปเข้าไปในบ้านเลยก็ได้นะครับไปนั่งกับเราเลยก็ได้แต่พระเจ้ามายืนเคาะให้เราเปิดนะครับ มีความซ่อนเร้นในแผ่นดินของพระเจ้านะครับบางครั้งเราต้องใช้ ใช้สติปัญญาใช้ความ ซึ่งมาจากพระเจ้าแล้วก็ใช้ความจริงใจของเราในการที่จะแสวง มันมีการต่อสู้มันมีการขัดขวางนะครับเราอธิษฐานในขณะที่เรามั่งคั่งมั่งมีมีความสุขมัน มันมันง่ายนะครับแต่เราอธิษฐานในขณะที่เราทุกข์ยากลำบากในขณะที่เราเจ็บป่วยในขณะที่เราไม่มีจะกินมันยากนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินของพระเจ้าเป็นแผ่นดินที่ซ่อนเร้นไม่งั้นคนทั้งโลกนี้รู้จักกับพระเจ้าไปหมดแล้วนะครับแต่พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่า พระเจ้าซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้แผ่นดินสวรรค์สิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อให้กับคนที่แสวงหาพระองค์จริงๆ